ต่อไปนี้ผมจะไม่ชอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วนะ
ก็คือ
ผมเห็นท่าเขาแล้ว
ทำไมนะ เห็นยังตอนเดินออกมา
ตอนที่เดินมาแล้วแบบ
ซาร่า ซาร่าต้องเดินออกมาแบบ เฮ้ย ลูกไม่เอาดิ ไม่เล่นอย่างนี้
แหมไม่ได้ แต่เข้าใจเข้าใจ นักบอลมันจะมี
<laughs> นะ ไม่
แก๊งประมาณนี้อยู่
แล้วเทรนต์น่ะ ดันเป็นเด็กแบบเด็กลิเวอร์พูลแต่แต่เออเนอะปะมันก็มันก็นะสักหน่อย
เด็กท้องถิ่นก็ก็เข้าใจได้ ทำไม อ๋อ
อะไรอย่างนี้
คือคุณเข้าข้างอีก นี่มันวันอังคารแล้วคุณยังไม่จบ ข่าวก็ไม่ค่อยดีทางฝั่งสีแดงเจ้าบ้าน
เออ โอ้ นี่ไง กลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะ ตามคาดนะคะ เต็งหนึ่ง ตอนนี้เป็นทางด้านของเอริกเทนฮากมาแล้วค่ะ เขาขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งกุนซือที่จะโดนปลดแล้วนะ
ครับ
จากบรรดาบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษนะเขามีการปรับราคากัน
อือฮึ อืม
คือก็เข้าใจได้แหละ ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้มันก็ปรับกันทุกอาทิตย์ แต่ว่ามันก็เป็นไปตามสถานการณ์ว่าใครมีความสุ่มเสี่ยงสูง
อ่า
สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นของ
อือฮึ
เอ่อ เอริกเทนฮาก
ครับ
ยังไงคะคุณป๊อป
ก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับ คุณออกสตาร์ทสามเกม
อืม
แพ้สองอ่ะ
แพ้ไปแล้วสองอ่ะ โอ้
<laughs> สภาพมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอยู่แล้ว แล้วโหเทียบกับเงินลงทุนนะฮะ ที่มันมหาศาลมากเลยนะครับ เมื่อวานก็ได้คุยกับคุณอู๋อุดมศักดิ์ในรายการโพสต์แมท
ค่ะ
ออนไลน์ คุณผู้ชมไปดูได้นะ มีหลังเกมที่คุยเรื่องอาร์เน่สล็อตเหมือนกัน
อืม
คุณอุดมศักดิ์เขาก็บอกดีนะ เขาบอกว่าในมุมของแฟนบอลทั่วไปอะมองว่าสล็อตก่อนได้เคียซ่าไม่กดดัน เพราะไม่ได้เสริมใคร
อ่า
เหมือนตอนแลมพาร์ดที่เชลซีโดนแบนเรื่องซื้อขายอะ
อืม
ถูกไหมไม่ได้มาถึงแล้วโอ้โหทุ่มใช้เงินสเปนขนาดนั้น
อ่าใช่ใช้เงินอะไรอย่างนั้น
ใช่ไหมครับ ทีนี้กลับมาที่แมนยูไนเต็ดนะครับ แน่นอนครับว่าเอ่อทางฝั่งของบริษัทรับเงินเนี่ยเขาก็ต้องปรับกันแบบนี้ เทนฮากกลายเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับ เต็งสองกลายเป็นชอนไดซึ่งชอนไดเนี่ยถ้าวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันก็ช็อกนะครับ เพราะเอเวอร์ตันนำ สองศูนย์ กลับมาแพ้บอร์นมัธ
โอ้โห
สามสอง ในรอบ สิบ นาที
โอ้
นะครับคนที่สามเป็นเอนโซมาเรสกา
เอเวอร์ เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนี่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ ทั้งทั้งที่ โอ้โห วันนั้นนี่คือเยินมากเลยนะ
แพ้โดนแซง
แพ้โดนไปใน
สิบเอ็ดนาทีอ่ะ
สองสามนาทีใช่ไหม
ใช่ คือเกมรับปั่นป่วนมากเลยนะครับเต็งสามเป็นเอนโซมาเรสกาครับ
อืม
เต็งสี่เป็นสตีฟโคเปอร์ของเลสเตอร์
ค่ะ
และก็เต็งห้าเป็นมาร์ตินรัสเซลของอ่ารัสเซลมาร์ตินของทางเซาท์แฮมป์ตัน
ค่ะ
นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาคุมทีม
อืม
นะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีกระแสที่ back up นะครับ ล่าสุด บี บี ซี บอกว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดนำโดยโอมาเบราดาซึ่งเป็น ซี อี โอ นะครับ ที่มาจากแมนซิตี้รวมถึงแดนแอชเวิร์ธออกมาผนึกกำลังบอกเลยครับว่ายังคงหนุนหลังเอริกเทนฮากให้คุมทีมต่อไป
อืม
แม้ว่าจะเพิ่งแพ้ยับเยินในบ้านกับลิเวอร์พูลในศึกวันแดงเดือด
ค่ะ
เขาก็มองว่าตลาดซื้อขายเพิ่งปิดตัวลง ตอนนี้เรามีหน้าที่ที่จะ support ทำงานกันอย่างใกล้ชิดให้ประสบความสำเร็จเราคือทีมทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นเอริกคือโค้ชที่เหมาะสมสำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วนะตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้ามองกันตามตรงมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะ
อืม
ผมพูดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการออกสตาร์ทเนี่ยโอเคเข้าใจได้ว่ามันผิดหวังนะครับ ทุกคนก็เซ็งเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าคุณเพิ่งลงทุนกับโค้ชคนนี้ไป
ใช่
โค้ชมีส่วนกับการจิ้มบุคลากรนะฮะ แต่ว่า มาครึ่งมาเพิ่งเริ่มต้นด้วย
อืม
ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสามเกมฮะ
อืม
แล้วคุณบอกว่าจะปลดออกเนี่ย process ทุกอย่างมันทลายเลยนะครับ
แต่มันก็มีคนเถียงประมาณนี้ว่าอย่างวันนั้นที่แพ้ลิเวอร์พูลมีนักข่าวถามมั้งว่าเฮ้ยจริงๆปัญหาอยู่ที่
อืม ครับ
coaching หรือเปล่า
อืมเขาบอกว่า
ซึ่งเป็นคำถามที่แสกหน้าเหมือนกันนะ
เขาบอกไม่ไม่เกี่ยว
เออเขาบอกเลยไม่เกี่ยว
อ่ามันเกี่ยวอยู่แล้ว
มันเกี่ยวสิใช่ไหม
เออมันมันต้องมีมันมีผลอยู่แล้วครับคือคือถ้าเอาคำพูดเทนฮากเลยเขาบอกว่าไม่ไม่มีผลถ้าหากเราวัดกันที่
อืม
trophy เนี่ยสองปีที่ผ่านมา
อ่าวันนั้นเขาพูดถึง trophy ใช่แล้วเขาวันนั้นดูเขาหัวเสียเลยนะเจอคำถามนี้ไปอ่ะ
อ่าแน่นอน เขาก็บอกแมนยูเนี่ยได้แชมป์เป็นรองแค่แมนซิตี้นะ
ค่ะ
Sorry I'm so sorry for you next question please <laughs> แต่ตก
เอ อ Next question I'm so sorry for you I'm so sorry <laughs> เสียงแบบ
ตกมาตาย แล้วก็แบบขอโทษแต่ว่าสุดท้ายบอกว่าเออคำถามต่อไปได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับคืออย่างเงี้ยพี่เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าพูดกันในมุมของแมนยูไนเต็ดนะครับ
<coughs> อืม
บอร์ดบริหารชุดเก่าเนี่ยเป็นบอร์ดที่ระส่ำ
อ่า
sensitive กับข่าวลือ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวปุ๊บเนี่ยมันสะเทือนไปทั้งทั้งสโมสรผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าผม back up เทนฮากนะครับ
ค่ะ
ณตอนนี้ผมก็พูดตามตรงว่าปัญหาก็อยู่ที่เขาจริงๆเพราะว่าเขาแก๊กในการเล่นเกมรุกมันน้อย
อืม
มันน้อยมากสามปีที่ผ่านมาปัญหากับการเจอทีมตั้งรับลึกแก้ไม่ได้
อืม
อันนี้มันคือหน้าที่โค้ชอยู่แล้วแต่เรื่องอื่นผมยังคงบอกว่าเขาถือว่าเป็นโค้ชที่เก่งนะครับ
อืม
ผมยังคงย้ำแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบมันคนเราผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ
อืม
มันมีมุมที่ไม่เก่งแล้วมันมีมุมที่เก่งผมกล้าพูดเลยนะคุณผู้ชมต่อให้เทนฮากโดนแมนยูไล่ออกเขาก็มีงาน
อ่าก็มีคนรอรับต่ออยู่
โอ้โหคุยกับแฟนบาเยิร์นแฟนบาเยิร์นยังชอบหลายคนเลย
แต่เออเอาอย่างนี้เอาจริงแล้วป๊อปมองว่าปัญหามันจะแก้ยังไงดีอะตอนนี้อะเพราะว่าเรื่องเสริมทัพก็ได้เสริมตอนนี้ปรับทีมถามว่าได้ปรับทีมไหมได้ซื้อคนนั้นคนนี้เข้ามาก็ได้คือเอามองอย่างนี้ได้ไหมว่าปีนี้เอาจริงต้องกด
ครับ ครับ อืม
reset ให้เขาเพราะว่าอะได้ได้นักเตะใหม่เข้ามาละแล้วก็เพิ่งเริ่มมาสามเกมแต่ด้วยความว่าภาพจำมันยังคาราคาซังจากฤดูกาลอื่นมา
ฤดูกาลที่แล้วมันยับมาก
ใช่แต่ฤดูกาลที่แล้วเอาจริงถ้าเหมือนมีคนเขาบอกว่าเหมือนเอากระดาษขาวมาวางแล้วเวลามันมีจุดเปื้อนอ่ะ
อือฮึ
คนก็จะมองจุดเปื้อนมากกว่าคือไม่ได้มอง
ก็
trophy ที่เขาได้
ก็อาจจะไม่ถึงขนาดไอ้จุดเปื้อนนั้นน่ะมันคือแฟนบอลทั่วโลกแต่แฟนบอลที่เป็นพันธุ์แท้
อ่า อืม
ไม่ขนาดนั้นเพราะได้แชมป์
อ่าใช่ก็เนี่ยเราก็ถึงบอกไงว่าจริงๆเขาได้ถ้วยโอเคอาจจะแบบ
มันรีเซ็ตอยู่แล้ว
เอฟ เอ ก็ไม่แย่นะมันไม่ใช่นึกออกใช่ปะคือได้ถ้วย เอฟ เอ ครับแต่โอเคผลงานในลีกมันไม่ดี
ในลีกมันแย่เลยที่แปดเลยอ่ะ
โอ้มันแย่เลยอะแต่พอการมาเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แล้วผ่านมาแค่สามนัดอะ
ไปอีกไง
แต่มันเร็วไปเหมือนกันไงที่จะถูกป่ะไปแบบโหไล่ออกเฮ้อหรืออะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ พูดเลยว่าไม่ปลดถูกแล้ว
อ่า
เพราะถ้าปลด process ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยอูกาเต้ก็ยังไม่ได้ใช้เลย แต่ก็กล้าพูดอีกว่าคงไม่ได้ไปไกลกว่านี้แล้ว
อ่าค่ะ
เพราะปัญหาที่ที่เห็นมาสองปีครึ่งมันแก้ไม่ได้
อืมเพราะว่าอันนี้มาดูตัวเลขนะคืออย่างเรื่องบอร์ดบริหารนะเอาจริงๆตอนนี้ท่ามกลางกระแสข่าวเขาก็ยังยืนยันว่าเขายังหนุนหลังยังให้คุมทีมต่อ
บอร์ดชุดนี้ทำงานเก่ง
อ่า
เยี่ยม
อย่างแบบแอชแอชเวิร์ธที่เพิ่งย้ายมาเนี่ยเขาก็บอกเขามีความสุขกับการทำงานกับเทนฮากมาก
อันนี้ถูก อ่า ครับ
ตลอดช่วงแปดสัปดาห์ที่คือเขาเพิ่งเริ่มงานกันมาเนี่ยคือเขาก็สนับสนุน
อืม
เทนฮากทุกอย่าง
อืม
ดูสิวันนี้กรีดเยอะไปเสียงแหบเลย
คุณคุณในนี่ไง คุณไปแขวะปุ๊บเสร็จคุณเสียงหายเลย
อะไรเราไม่ใช่อ่ะมาต่อค่ะแต่ทีนี้สื่อในอังกฤษเขาก็รายงานค่ะว่าตลอดสองปีกว่าๆที่เทนฮากเข้ามาเนี่ยใช้เงินไปแล้วหกร้อยสิบหกล้านปอนด์
อืม <laughs> เยอะครับ
โอ้แต่มันก็ยังไม่ไม่มีอะไรเป็นเอายกเว้นโอเค trophy เอฟเอ คัพถูกปะ
อือฮึ ถูกต้องครับ
มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ
สองถ้วยสองถ้วย สองถ้วย
อ๋อมีคาราบาวคัพอีกใช่ใช่โอ้ตายขอโทษด้วย
เออ คาราบาว คุณตัด โอ้คุณตัดฉับเลย
ขอโทษ I'm I'm so sorry เทน
แหม นี่นา
เออก็
I am so apologize
I'm I'm เออ I'm I'm so sorry <laughs> เราไปทำสิ่งเสียบเทนฮากนะ I'm you I'm so sorry นะคะก็คือเมื่อเทียบกับการทุ่มเงินเสริมทัพไปขนาดนี้แฟนๆก็ยังไม่ค่อย happy แหละกับกับ trophy ที่ได้สองถ้วยอะไรอย่างงี้
อือฮึ
นะคะแล้วก็ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะใช้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านปอนด์
อืม
โอ้โหคือห้าคนมีใครบ้างเดลิก
อืม อืมโยโร
เซิร์กซี โยโรมาซาอุย
อืม
อูกาเต้
อืม
อืมซึ่งเนี่ยเขาก็เลยความคาดหวังก็สูงตามการลงทุน
ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าอย่างไรนะคะแต่ว่าเนี่ยมีข่าวออกมานะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับราบิโออีกแล้วคือราบิโอตอนนี้ free agent ถูกไหมไม่มีสังกัดคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสนใจเพราะว่ามันคาเซมิโร่เอฟเฟกต์นี่แหละ
อืม
แบบแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนก็ไม่ไม่น่าไหวแล้ว
อันนี้ก็อย่าเพิ่งตัดความเป็นไม่เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า
อืม เอาใหม่สิตัดความเป็นอย่าเพิ่งตัดความเป็นไปได้ดิ
ก็คือผมตอนแรกอะ
อย่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เออโอเค
ถูกต้องเออ ประมาณโทษทีเลี้ยงผิด เอาง่ายๆว่ามันผุดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแฟนแมนยูบางคนที่เป็นสายตลาดซื้อขายจะตัดทิ้งว่าแบบ
<laughs> อืม
เฮ้ย ไม่จริงหรอก
ไม่จริงหรอกแม่เขาเรื่องเยอะ
อูกาเต้คือ อ่า อูกาเต้คือ
มาแล้วเนี่ยอูกาเต้มาแล้วไงเออ
คนสุดท้ายแล้ว แต่ว่าถ้าดูสภาพนัดแดงเดือดนี่นะ เฮ้ย ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เมสันเมาส์เจ็บ แม็กโทมิเน่ขายไปแล้ว อีเล็กเซนนี่เขาไม่ไว้ใจแล้ว
อืม แล้วเราไม่รู้ว่ารอยร้าวระหว่างคาเซเมโร่กับสโมสรตอนนี้เป็นยังไงด้วยเอาตรงๆถูกปะ
โหเป็นผมผมโกรธนะเอาตรงๆ
เออ
เพราะว่า <laughs> ปี เหมือนกับที่คาเซมิโร่เคยพูดอะว่า ปีแรกเนี่ยคุณเห็นผมเป็นฮีโร่ แต่พอผมพลาดหน่อย อันนี้พูดตอน ตอน เอฟ เอ รอบชิงเนี่ยนะ
อืม
คุณก็เห็นผมเป็นแบบผู้ร้ายซะแล้วมา เขาใช้คำว่า culprit เลยนะ
ไม่รักกันซะแล้ว
ไอเนี่ย culprit ที่ culprit อะ
อ่าเขาผิด
ที่มันแปลว่าผู้ร้ายอะใช่ไหม
ผู้ร้าย
C U L P I T อะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คาเซมิโร่น่าเห็นใจมากนะ เขามายิ่งใหญ่มากจากเรอัลมาดริด มาโดนต้อน
อืม
ผมว่าคนหนึ่งที่จะรู้ใจเขามากที่สุดใครรู้ป่ะนอกเหนือจากภรรยาเขานะ
อืม
คริสเตียโนโรนัลโด
อา
โรนัลโดนั่งดูอ่ยู่วันนี้เขารู้เลยว่าพรีเมียร์ลีกมันคืออะไร
ใช่
ถูกป่ะ
อืม
แล้วเขาไปซาอุเพราะอะไร
เออนะ
สามสิบสองเองนะกำลังจะสามสิบสามเนี่ย เพราะฉะนั้นดิวราบิโอนี่ก็ อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้
อืม